นี่ ไอติมน้ำแข็งใสเย็นดี กินแล้วนะคะว่าจะอร่อยหรือเปล่า
โอ้โหคำใหญ่มาก
อ่ะคิตตี้กิน งำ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 
คิตตี้กินด้วยเหรอคะงำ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 เลยเหรอคะ
อ้าว กินของจริง
ฮะ Design Kid TV
กินแล้วนะ
กินเลยค่ะ ว้าวอะไรคะ
นี่อันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะ
ช็อกโกแลต
อันนี้
นม
อ่ะใส่อะไรก่อน
ก็แล้วแต่หนูเลยค่ะโอ้โหอันนี้คืออะไรอะคะ
อ่านี่
หนูสั่งอะไรมา
สั่งอ่าไอติมกับบิงซู
บิง อ๋อ ไอติมกับบิงซูคิตตี้เหรอคะ ราดเลยค่ะ ราดให้ทั่ว ค่อยๆราด เอาออกเลยเหรอธงอ่ะ
ต้องราดให้ไหม
อุ้ยอุ้ยหกหกหกเอาให้พ่อทำให้ค่ะ เอาช้อนไหมเอาช้อนตักไหม
เอาเอา
โอ้เหมือนกัน
นิดเดียวพอก่อนว้าว
เอาช็อกโกแลตด้วย
ช็อกโกแลตด้วยเหรอ
เอาช้อนตักเอาดีกว่าแม่ว่าเดี๋ยวมันจะหกค่ะลูก ช้อนตักราดเอาค่ะลูก
ไม่ได้
ไม่ได้อีกอ่ะ
เข้าไม่ได้
งั้นก็เอาเทใส่ช้อนเทใส่ช้อน โอ้โห
มันเลือดไหลคิตตี้
มันเลือดไหลเลือดคิตตี้เป็นสีช็อกโกแลตเลย
อ่ะ อ่า จัดเลย
โอ้โห แข่งกีฬาสีมาปุ๊บ เล่นบ้านบอล กินไอติม กินบิงซูโห ทำไมได้รางวัลเยอะจังอะคะ เหรียญก็ไม่ได้เหรียญทองอะฮะ อร่อยไหมคะ ตัวเนี้ย ตัวคิตตี้อร่อยไหม ไม่อร่อย หวานเหรอ ใช่ไหม เอาวางไว้ข้างๆค่ะลูก โอ้ยคิตตี้จ๋าดีไซน์ไม่ยอมกินคิตตี้หรอ <laughs> อันนี้อะไรลูกนี่นี่
จะได้คิตตี้ไม่ต้องเจ็บไง
อ๋อ คิตตี้จะไม่ต้องเจ็บหรอ นี่ดีไซน์นี่อะไรอะคะ เยลลี่ใช่ไหมคะเนี่ย โอ้โห
นี่เอาไว้ตกแต่ง
อ๋อ เยลลี่ไว้ตกแต่ง
เราใส่ตกแต่งละ
ตกแต่งละ
เอ๊ะ
<laughs> มีไอติมด้วยเหรอคะ โอ้โห กินคนเดียวหมดไหมคะเนี่ย
ไปหมด
กินด้วยได้ไหมคะ โอ้โห ดูท่ากินเขาซะก่อน <laughs> อืม
โอ้อร่อย
ฮะ
เป็น
มา
ปะ
ขอกินด้วย แม่จะกินอันเยลลี่สีชมพูนะคะ นี่
หนูกินหนูกินหัวใจ นี่หนูกินหัวใจค่ะเพื่อนๆ
นี
หัวใจ
่ แม่ก็กินไม่กินสีแด
หนูก็หัวใจสีส้มอ่ะ
ง อืม อืม
โอ้ย ขอกินกินนะคะ
<laughs> อร่อย อืม เอาช็อกโกแลตราดอีก
ราดไป อ๋อเยอะไปแล้ว ล้นแล้วล้นแล้ว เอาไหมเยลลี่อ่ะ
ช็อกโกแลตหวานมาก
อร่อยมาก กินไอติมดีกว่า <laughs> รีบหันมามาเลยเหรอโอ้ยนี่ อื้อหือ
อ่ะคิตตี้กิน งำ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 
คิตตี้กินด้วยเหรอคะงำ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 เลยเหรอคะ
อ้าว กินของจริง
ฮะ ไหนอะโอ้โหเปื้อนปากเลยเหรอ
เนี่ย
<laughs> เฮ้ยน้ำแข็งเปื้อนปากคิตตี้เลยเหรอคะ
คิตตี้อยากกลับบ้านแล้วเมื่อไหร่คิตตี้จะได้กลับบ้านสักที
ขอกินอันนี้อีกนะ ขอกินหัวใจสีฟ้า
น้ำใสๆ
อืม
เราเย็น นี่คำเดียว
ไม่ไรน้อง โอ้ยหล่น
อ้าวสีแดงๆนี่คืออะไรน้ำแดง
กินอะไรเยลลี่อ่ะ เอาไหม
นี่เราจะกิน ผสมอะไรกันให้ดู นี่ ไอติมน้ำแข็งใสเย็นดี กินแล้วนะคะว่าจะอร่อยหรือเปล่า
โอ้โหคำใหญ่มาก <laughs> ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่าแต่ว่าคำใหญ่มาก
อร่อย
อร่อยเหรอคะ
อ้าวมันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในด้วย
เยลลี่ใช่ไหมเป็นเจลลี่
สมบัติเจอสมบัติ
ไหนดูดิ อุ้ย ไหน
สมบัติคือเยลลี
เยลลี่่เป็นไส้เยลลี่อยู่ข้างในใช่ไหมคะโอ้โห
เยลลี่ดาวกินไหม หรือว่ากินเอง
มีเยลลี่ซ่อนอยู่ข้างในอะค่ะ
หรือว่าแม่กิน
น่าจะมีหลายอันแหละ
เอาไหม
ไหนดูซิมีกี่อัน
มาแม่
เพื่อนแม่อะคะหาคะไหนดีไซน์หาสมบัติสิคะไหนมีไหมอุ้ย
อุ้ย
ไม่เอาแม่เยลลี่อะไหนลองหนูลองหาซิว่ามีเยลลี่ไหมหาสมบัติในบิงซูหน่อยค่ะ
นะ
อุ้ยมีไหมเอ่ยมีสมบัติไหมจะเจอไหมเบาๆมันจะหก
เหมือนจะไม่มีแล้ว
มีอันเดียวเองเหรอสมบัติอะ
อืม
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วมา
แม่
ขอหน่อยป้อนเขาหน่อย เอา
ว้
อ๋อเยลลี่เลย
เลอะเลอะหมดเลยตอนนี้
<laughs> มีอยู่ไหมเยลลี่อ่ะ
เห็นอะไรคุ้นๆ
ไม่มีแล้วอ่ะ
เละหมดแล้วเละหมดแล้ว
เละหมดแล้ว
เออใจหมด
เอาไปกินไอติมให้หมดดิ เดี๋ยวไอติมละลายค่ะกินไอติมให้หมดเลยค่ะ ถูกใจไหมคะ ถูกใจมากเลยอะคะ
เย็นเขี้ยว
อ่าฟันผุแล้วเห็นไหม
เย็นเขี้ยวอืมฟันผุแล้วหรือเปล่าคะลูก เดี๋ยวเพื่อนๆงงเย็นเขี้ยวคืออะไรคะลูก บอกเพื่อนๆนะคะ
เย็นเขี้ยวก็คือเย็น
เย็นอะไร เย็นเขี้ยวก็คือเย็นฟัน กินไม่ได้แล้วเหรอเย็นเขี้ยวแล้วอะ
อ้าว ไงโลกอ่ะ
เย็นที่สุดในโลกเลย
อาชากินได้ที่
อืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องดีไซน์ด้วยนะคะ